ระวังนะคะพี่มิ้ว
ขอบคุณนะบีม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปไหนกันมาล่ะหนูบีมมิว
หนูเพิ่งพาพี่มิวไปสูดอากาศข้างนอกมาค่ะคุณแม่
อ๋อจ้า
เออพี่มิว
อะไรเหรอบีม
บีมอยากได้แหวนเพชรเม็ดใหญ่ๆจังเลยอะถ้าพี่มิวซื้อให้บีมนะบีมจะยอมมั่นกับพี่มิวแล้วเราก็จะแต่งงานกันวันนั้นเลย
จริงเหรอบีม บีมจะแต่งงานกับพี่จริงๆใช่ไหม
จริงสิ แต่ถ้าพี่มิวหาให้บีมไม่ได้ บีมก็จะเลิกกับพี่ แล้วไปแต่งงานกับคนอื่นแทน
ได้สิพี่รับปากว่าพี่จะเอามาให้ในงานวันมั่นและเราก็จะแต่งงานกันวันนั้นเลยนะ
เออ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนดีกว่าพี่จะได้รีบไปดูฤกษ์ดูยามให้เร็วที่สุด
ได้สิพี่มิวเดี๋ยวบีมเข็นออกไปส่งนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เข็นออกไปเองบีมนั่งคุยกับคุณแม่ต่อเถอะ คุณแม่ผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูกกลับบ้านดีๆนะ
ครับ
นี่หนูบีมหนูจะมั่นกับไอ้มิ้วมันจริงๆเหรอ
โอ้ยคุณแม่ดูด้วยค่ะระดับนางงามอย่างบีมเนี่ยนะจะลดตัวไปมั่นกับคนพิการเดินไม่ได้แบบนั้นน่ะ อี ไม่มีทางหรอกค่ะ
อืม แม่ก็นึกว่าหนูจะมั่นกับมันจริงๆซะอีกแม่ฟังแล้วก็ตกอกตกใจไปหมด
อ้าว มิว
เอ้าคุณออมมาหาบีมเหรอครับ
ใช่ ออมมาหาบีม แล้วนี่มิวจะกลับแล้วเหรอ
ใช่ครับผมกำลังจะกลับพอดีเลย
อ๋อ เออ แล้วขามิวล่ะ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
ขาผมคงเดินไม่ได้แล้วล่ะครับ
ไม่เป็นไรมิว สักวันหนึ่งมันจะต้องหาย มิวต้องสู้นะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณบีมกับออมมากๆเลยนะ ที่ช่วยพาเราส่งโรงพยาบาลตอนนั้น
ไม่เป็นไรเลยมิว
โดยเฉพาะบีม ผมรู้สึกเหมือนติดหนี้ชีวิตบีมไปทั้งชีวิตเลย เออคุณออม ผมกับบีมตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะมั่นกัน ยังไง ผมอยากให้คุณออมไปร่วมงานด้วยนะครับ นะครับคุณออม
เออ ได้สิ เดี๋ยวออมจะไปร่วมงานด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เป็นไง ชอบแหวนเพชรที่ผมเตรียมมาให้ไหม
ชอบค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เออ ขอบคุณนะคะพี่มิ้วที่หาแหวนเพชรมาให้บีม แล้วก็ขอบคุณที่จองโรงแรมนี้ไว้ให้เพื่อจัดงานแต่งของบีมนะคะ
ไม่เป็นไรเลยบีม ก็นี่มันงานแต่งของเรานี่ครับ แล้วบีมจะเรียกค่าสินสอดพี่เท่าไหร่เหรอ บอกมาได้เลยนะ
ไม่เรียก
ทำไมล่ะครับคุณแม่
เพราะหนูบีมจะแต่งงานกับคนอื่นที่รวยกว่าและดูเพียบพร้อมกว่าแก
ใครอะบีม
ฉันเอง
พี่เดียว เดียว ตลอดเวลาที่ผ่านมาบีมมีแฟนอยู่แล้วก็คือคุณเดียว
ใช่ และเราสองคนก็รักกันมากด้วย ส่วนแกมันก็แค่ไอ้โง่ที่โดนพวกเราหลอกก็เท่านั้นเอง
นี่มันเรื่องอะไรกันบีม
ที่ผ่านมาบีมแกล้งเป็นแฟนกับพี่มิ้วเพราะอยากให้พี่มิ้วช่วยประคองธุรกิจแต่ตอนนี้บีมได้พี่เดี่ยวมาช่วยแล้ว เลยไม่จำเป็นต้องพึ่งพี่มิ้วอีกต่อไป
เพราะฉะนั้น คนที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวให้ลูกสาวฉันก็คือ คุณเดี่ยว ไม่ใช่แกไอ้พิการ
พี่เดี่ยวคะช่วยเอาสินสอดบางส่วนของคุณมาให้พี่มิวดูเป็นขวัญตาหน่อยจะได้รู้ว่าพี่เดี่ยวของบีมรวยขนาดไหน
ได้เลยจ้ะที่รัก
อุ้ยเงินเพียบเลย
บีม พี่ถามจริงๆเถอะ บีมเคยรักพี่บ้างไหม
บีมไม่เคยรักพี่มิวเลยสักนิด
บีม แล้ววันนั้นบีมช่วยพี่ไว้ทำไม น่าจะปล่อยพี่ไว้ตรงนั้น พี่จะได้ไม่ต้องมาเจออะไรแบบวันนี้
จริงๆบีมก็ปล่อยไปตั้งแต่แรกนั่นแหละแต่ออมนะสิดันสงสารเลยช่วยไว้ไม่ใช่บีมซะหน่อยที่เป็นคนช่วย อ่ะออมฉันให้ แกชอบพี่มิวไม่ใช่หรอแกก็ไปแต่งงานกับพี่มิวซะสิ เอาไปสิ
โอ๊ย บีม ทำไมแกถึงทำแบบนี้กับพี่มิว
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ แกคิดว่าคนอย่างฉันจะแต่งงานกับไอ้พิการนี่จริงๆหรอ ไม่มีทาง ไปกันเถอะค่ะคุณแม่พี่เดียว ไปแต่งงานกันเถอะค่ะ
ไปลูกไป
วันนี้ยังไงผมก็จะแต่งงาน
โอ้ยลูกแม่คนหนึ่งก็สวยคนหนึ่งก็หล่อเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เออ
ขอโทษนะครับ ต้องขอเรียนเชิญพวกคุณออกจากโรงแรม เนื่องจากเราต้องใช้ห้องนี้ในการจัดงานแต่งครับ
ก็ใช่ไงครับผมนี่ไงที่กำลังจะแต่งงาน
ไม่ใช่พวกคุณครับ
แล้วจะเป็นใครถ้าไม่ใช่พวกเรา
เจ้าบ่าว ท่านเป็นเจ้าของโรงแรม ส่วนเจ้าสาวคือแฟนของท่านครับ
ฮะท่านเจ้าของโรงแรม
ออม พี่มิว
นี่คือคุณจิรายุท่านเจ้าของโรงแรม และเจ้าสาวของท่านที่จะแต่งงานในวันนี้ครับ
แต่บ้านฉันรวยฉันมีเงินฉันจะแต่งงานวันนี้
ใช่ งานนี้ต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
ผมเกรงว่าเงินของพวกคุณจะไม่มีค่าที่โรงแรมนี้ เพราะคนที่จองคือคุณจิรายุไม่ใช่ชื่อพวกคุณ ขอเชิญออกจากโรงแรมด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นผมคงต้องเรียกรอปอภ
ไม่ต้องเรียกพวกฉันไปเองก็ได้
เดี๋ยวฉันจะกลับไปฟ้องพ่อ
เฮ้ยแล้วแบบนี้จะไปหาโรงแรมที่ไหนทันล่ะเนี่ย
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่ช่วยเหลือผมในวันนั้น
ออมเต็มใจช่วยเหลือพี่มิวอยู่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณที่คุณไม่รังเกียจที่จะแต่งงานกับคนพิการอย่างผมนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ออมได้มีโอกาสดูแลพี่มิวไปตลอดชีวิต ออมก็ดีใจแล้ว
คุณสัญญาแล้วนะ
สัญญาค่ะ
จำไว้นะคะ ถ้าไม่ได้รัก ไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นอยู่ ก็อย่าทำร้ายอีกฝ่ายด้วยการโกหกเลยนะคะ
เฮ้ยลุงลุงจอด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  อุ้ย ขับซิ่งแบบนี้เดี๋ยวก็เลยบ้านหนูหรอกลุงเปียก
แหมลุงไม่เลยหรอกลูกหมู ลุงเห็นหนูมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะ
จ้าลุง
นี่ลูกหมูฉันฝากอาบน้ำให้เจ้าเพชรมาหน่อยนะ เสร็จแล้วก็พามันไปที่รีสอร์ทด้วย เออแล้วก็อย่าลืมทำที่ฉันบอกนะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวฉันป่าแป้งหอมๆให้เจ้าเพชรด้วยเลย
ไปเลยไปเจอเดี๋ยวสาย
ครับพ่อ ลูกหมูอย่าลืมแต่งตัวสวยๆมาด้วยนะ
แต่งสวยๆไปทำไมอ่ะงานอะไร
ไม่บอกไปดูเอง
เอ้า อะไรของมัน นี่ เจ้านายแกดูท่าจะบ้าแล้วนะเจ้าเพชร
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยลูกทำไมเจ้าบ่าวแกไม่บอกว่าเอารถยนต์เข้ามาไม่ได้
หยกก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่ ถ้าหยกรู้หยกก็ให้เขาเอารถรีสอร์ทมารับตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืม เฮ้ยแล้วนี่จะถึงหรือยังเนี่ย
ถึงแล้วค่ะแม่ เดินอีกแค่สิบเก้ามาเร็วค่ะ
โอ้ยสิบเก้าจะไหวไหมเนี่ยฉัน
ถึงแล้วค่ะคุณแม่
ถึงสักที
อ้าวสวัสดีจ้ามากันแล้วหรือ
สวัสดีค่ะ
นี่ลุงเป็นคนสวนของที่นี่ใช่ไหมมามามาช่วยยกของหน่อยสิ
เอาลุง เร็วๆสิ ฉันหนัก
มาหยิบเร็วๆลุง อ้าวคนสวนไม่ได้ยินหรือไง
เขาไม่ใช่คนสวนหรอกครับ พ่อเปียกเขาเป็นพ่อของผม
พ่อ
นี่ลูกสาวฉันจะต้องมีพ่อผัวเป็นตาแก่แบบนี้เนี่ยนะสภาพเหมือนกับคนไม่มีจะกิน
คุณแม่ครับช่วยพูดจาดีๆกับพ่อผมหน่อยนะครับ
จะให้ฉันพูดดีได้ยังไงสิ่งที่ฉันพูดไปมันจริงไหมล่ะ ลุงฉันถามจริงๆเถอะลุงเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้จริงๆเหรอหรือแอบอ้างคนอื่นเขา
รีสอร์ทนี้มันเป็นของฉันจริงๆดูโฉนดไหมล่ะ
คุณแม่คะ พอเถอะค่ะ ปีเตอร์คะ เราจะแต่งงานกันตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ ข้างหลังนู้นเนี่ย ผมจัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว คุณอยากไปดูไหมหยก
อยากค่ะ
ถ้าจัดแล้วไม่คุ้มกับการที่ฉันถอดสังขารมาคอยดูเจอดีทั้งพ่อทั้งลูกแน่
ปีเตอร์คะ คุณกับพ่อนำไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวหยกกับคุณแม่ตามไป
โอเคครับงั้นคุณรีบตามมานะ ไปครับพ่อ
ไปลูกไป
คุณแม่ใจเย็นๆหน่อยสิคะ จะคุ้มหรือไม่คุ้ม มันต้องดูที่สินสอดค่ะ หนูเรียกเขาไปห้าแสน ผู้ชายที่ใจป้ำยอมให้ผู้หญิงที่คบกันแค่สามเดือน หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ
ลูกสาวฉันผู้ชายในเมืองก็มีตั้งเยอะแยะดันไม่เลือก มาคว้าไอ้บ้านนอกพลัดถิ่นทำไมก็ไม่รู้
เราไม่ได้มีทางเลือกเยอะขนาดนั้นค่ะคุณแม่ คุณแม่อย่าลืมนะคะ ว่าเรากำลังจะกลายเป็นบุคคลล้มละลาย อีกไม่กี่วันเราก็จะโดนยึดทุกอย่าง ทั้งบ้านเงินสดรถที่ดิน เผลอๆข้าวของเครื่องใช้เราก็จะโดนยึดด้วยนะคะ
อ่ะๆก็ได้ แม่เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่
รีบไปค่ะคุณแม่หยกอยากแต่งงานแล้ว
เป็นไงหยก คุณชอบงานแต่งที่ผมจัดให้ไหม ผมกับพ่อช่วยกันจัดเลยนะ
ชอบค่ะ ดูง่ายๆ ใกล้ชิดกับธรรมชาติดี
ถ้าคุณชอบผมก็ดีใจครับ
เอาปีเตอร์ ไหนล่ะสินสอดของลูกสาวฉัน
จะรีบไปไหนล่ะแม่เจ้าสาว
ก็ฉันรีบ ปีเตอร์สินสอดอยู่ไหน
เออเดี๋ยวคุณแม่รอก่อนนะครับ ผมให้คนไปเตรียมแล้ว อีกสักพักก็ใกล้จะมาแล้วครับ ช่วงระหว่างรอ เดี๋ยวคุณแม่กับหยกก็คุยกับพ่อผมไปพลางๆก่อนนะครับ
ฉันไม่คุยไม่อยากเสวนาด้วย
พ่อ รีสอร์ทนี้พ่อจะยกให้เป็นของขวัญวันแต่งงานหยกกับปีเตอร์หรือเปล่าคะ
ไม่หรอกรีสอร์ทนี้จะเก็บไว้ให้ทายาทของปีเตอร์
นั้นก็แสดงว่าถ้าลูกสาวฉันมีลูกกับปีเตอร์ลูกสาวฉันก็มีสิทธิ์ครอบครองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคุณแม่
ไปเร็วๆเจ้าเพชรเดินช้าเป็นเต่าเลย ไปเร็ว ไปเร็วๆรีบเดินทางนู้น มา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  มาตรงนี้เร็ว นี่ อยู่ตรงนี้นะ ปีเตอร์ฉันมาแล้ว ปีเตอร์ฉันพาเจ้าเพชรมาแล้วนะ ไหนสรุปมีงานอะไรจ๊ะ
งานแต่งฉันเอง นี่หยกเจ้าสาวของฉัน
งานแต่ง เจ้าสาว สวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณแต่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันสวย ปีเตอร์คะรีบเอาสินสอดมาเถอะค่ะอย่ามัวแต่เสียเวลา กับสาวจูงควายแบบนี้เลย
นั่นสิปีเตอร์ไปเอาสินสอดมาเร็วๆ
สินสอดมาแล้วครับคุณแม่ นู่นไงครับ เจ้าเพชร ผมยกให้เป็นสินสอดของหยกครับ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ให้ควาย
จะบ้าไปแล้วเหรองานแต่งลูกสาวฉันแกให้สินสอดเป็นควายเนี่ยนะ แกใช้สมองส่วนไหนคิดหรือแกไม่มีสมองฮะปีเตอร์
ไม่ใช่นะครับคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับหยกคือว่าเจ้าเพชรมัน
ปีเตอร์
ปีเตอร์
เป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรครับพ่อ
ไอ้คนหลอกลวงไอ้คนผิดคำพูดไหนแกบอกว่าจะให้สินสอดฉันห้าแสนไงควายกระจอกตัวนี้ราคาถึงห้าร้อยหรือเปล่าเหอะ
หยก
ใจเย็นๆก่อนสิหนู ค่อยๆพูดค่อยๆจานะหนู
หืม แกก็อีกคนลุง
พ่อ
แกก็อีกคนหนึ่งสอนลูกยังไงให้เป็นคนขี้โกหกแบบนี้
นี่คุณคะไม่เห็นต้องมาทำร้ายร่างกายกันเลยพูดจากันดีๆก็ได้นี่คะ
ฉันไม่พูดดีกับพวกมันหรอก แกสองคนจำไว้นะ ชาตินี้ทั้งชาติพวกแกจะไม่มีวันเจริญ
คุณแม่คะหนูขอตบปีเตอร์อีกสักทีได้ไหมคะ
เอาสิลูกเอาให้พอใจสักสิบสักร้อยทีก็ได้
ค่ะ
หืมพอเถอะค่ะ พวกคุณจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคะ
นั่นสิหยกเรากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ
ใครจะแต่งก็แต่ง แต่ฉันไม่แต่งกับคนกระจอกอย่างแกหรอก
ในเมื่อพวกแกไม่ให้เกียรติพวกฉัน พวกฉันก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติพวกแก ไปลูกทำงานมันให้หมด
ค่ะคุณแม่
หยกอย่านะ นี่หยกพอได้แล้วหยก
โอ๊ยปล่อยฉัน
พอแล้วหยกไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่ง ถ้าคุณจะมองคนแค่ภายนอกตัดสินอะไรได้รวดเร็วขนาดนั้น งั้นคุณก็ไม่สมควรจะมาเป็นเจ้าสาวผมหรอก
เออฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าสาวของคนโกหกเหมือนกัน
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าปีเตอร์เขาไปโกหกอะไรพวกคุณเหรอคะ
ก็โกหกว่าจะให้สินสอดลูกสาวฉันห้าแสนยังไงล่ะ
โกหกทั้งเพ
ปีเตอร์กับลุงเปียเขาไม่ได้โกหกหรอกค่ะ เจ้าเพชรเป็นควายที่สวยที่สุดในประเทศตอนนี้เป็นควายที่ชนะการประกวดมาหลายเวที ตอนนี้ราคาอยู่ที่สิบล้านค่ะ
สิบล้าน จริงเหรอคะปีเตอร์
จริงสิ และอีกไม่กี่ปีมันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบล้านหรือสามสิบล้านก็ได้
เออปีเตอร์ลูกแม่ขออภัยนะจ๊ะ แม่ตาไม่ถึงอย่าถือสาแม่เลย
ใช่ค่ะปีเตอร์พวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องควายเห็นใจพวกเรานะคะ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะคะ
ไม่ต้องไปเห็นใจมันหรอกลูก พวกนี้หน้าไหว้หลังหลอก
ครับพ่อ ผมจะไม่แต่งงานกับหยกแล้ว
ปีเตอร์คะถ้าคุณไม่แต่งกับหยกแล้วคุณจะแต่งกับผู้หญิงดีๆที่ไหนล่ะคะไม่มีแล้วนะคะ
มีสิ นี่ไงเพื่อนรักของฉันเอง ลูกหมูเขาไม่เคยมองคนที่ภายนอก เหมือนกับเธอ รักนะลูกหมู แต่งงานกับฉันนะ
ฮะ
นะนะนะแต่งนะ
อืมแต่งก็แต่งแต่งวันนี้เลยเนาะที่รักเนาะอืมอยากแต่งวันนี้เลยเนี่ย
คุณแม่หนูจะเป็นเจ้าสาวกลัวฝนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวฝนหรอกลูกตอนนี้หารถกลับบ้านให้ได้ก่อนดีกว่าไปเร็วรีบไปเก็บข้าวของหนีเจ้าหนี้กันก่อนดีกว่าลูกไปเร็วลูกไปเร็ว
หนีให้ตายก็หนีไม่รอดแล้วค่ะคุณแม่
สมควรแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก